ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS ลุงลงและแจ็ค
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ลุงลงเนี่ยไปให้ข้อมูลกับทีมงานนี้กรุงเทพเนี่ยหลับตาขับได้
เฮ้ย
มันเป็นภาษาพูดจริงๆแล้วหลับตาขับไม่ได้หรอกรถอะ
เอาเราเอาผ้ามาให้แล้วเนี่ยเดี๋ยวให้ปิดแล้วเนี่ย
แต่
<laughs>
วันนี้ก็เลยเดี๋ยวพาลุงลงกลับคาเฟ่
ไม่เราถ่ายหลอกไม่ได้เหรอวน
อีกที่หนึ่ง
ไม่นี่ขับจริงขับจริง
แค่นี้เพราะคนไม่รู้หรอก แล้วก็ acting เอามันไกล
ขับจริงครับจริง
จร
ขับจริงต้องขับอ๋อเหรอ
ิง
ไปไหนพี่ลง
ตาไอ้นี่มันไปขวาได้ไหม
คือมึงไม่เอาอะไรเลยเหรอ
แรกก็ถามแล้ว
เอาแล้ว
ไม่ขับเองอะไรเลยเหรอ
ชิบหาย
ลองไหนลองไหน
นี่ไปสิ
อ้าวเขามีซ้ายกับขวานี่ไปสิโอ้โหตายแล้วบอกทาง
ตรงอย่างเดียวแล้วเข้านี่เลย
เข้านื่นเลยคืออะไร
เอา
ขึ้น
เข้านื่นเลย
นิดเลยคืออะไร
ไอ้นี่ขึ้นสะพาน
คืออะไร บุคลาโลแล้ว
บุคโล
นั่นแหละตรงไปบุคโล
บุคลาโล
เฮียบุคลาโล
ฮะ
ซ้ายขวาเนี่ย
ตรง
วัง
ตรงไปทางวังเดิมใช่ไหมฮะ
เส้นวังเดิมนะ โอเค
ฮะ
เอาไงฮะแล้ว
โอ้โหสมัยก่อนไม่มีนะไอ้นี่ไอ้วังเดิม
เอาไงเอา
เอา
อะไรเงี้ย
ไงเอาไงเอาไง
ไงอ่ะ
เอาซ้าย
เอา
วังเดิมก็ได้แต่ว่านี้ดีกว่า
เอาไงเอา
โอ้ยได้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 
อันนี้แหละนี่แหละ
เชี่ยวังโอ้โหตายแล้วบอกทาง
แม่งไปฝั่งธนซะด้วย
เหรอ
เอ้า
ไปทำไมอ่ะไปทำไมอ่ะ
เหมือนกับเราอะ
นี่ยังไม่รู้เลยเนี่ย
ไอ้เชี่ย
เหมือนกับเราอะไปฝั่งธนแล้วก็กลับมา
กลับมา
ไปทำอะไร
ฮะ
เอา
ทำภารกิจไง
อ๋อโอ้โห
โฟกัสหน่อยแจ็ค
พี่ยุคไฟเขียวไฟแดงใครเป็นคนคิดพี่ว่า
ไอ้เหี้ยอันนี้มันยากว่ะเพราะว่ามันไม่ <laughs> มันสากลไงทำไมสีเขียวต้องดีวะ
ทำไมสีเขียวต้องไป
ทำไมสีแดงต้องเหมือนโหดร้ายอะไรอย่างเงี้ย
อย่างสีเหลือง
เย็นโลก